จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูดวงประจำวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือการติดต่อประสานงานต่างๆ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จดี ท่านใดที่ทำการค้าวันนี้คุณจะค้าขายดีมาก ท่านใดที่รอฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอยู่ตอนนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีมากเลยค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะรักกันดี และให้การสนับสนุนเรื่องการเงินการทองดีมากค่ะสำหรับท่านที่เป็นโสดวันนี้คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ท่านที่เกิดราศีกุม วันนี้คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะทำหรือได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา การเจรจาค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จดี แต่ต้องเจรจาด้วยความระมัดระวังและมีชั้นเชิง เรื่องการเงินก็มีใช้จ่ายดีค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตามใจกันดี ท่านที่เป็นโสดวันนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้คุณจะมีความรู้สึกสบายใจและโล่งอกโล่งใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น หรือบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกล ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วคู่ของคุณจะตามใจคุณดีสำหรับท่านที่ยังโสด คุณจะมีเสน่ห์มากๆ และมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายก็เลือกให้ดีนะคะ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตา ท่านที่เกิดราศีเมษ วันนี้คุณจะมีรายจ่ายเยอะมากเลย และอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องรายรับหรือรายจ่ายที่ยังมาไม่ถึง สุขภาพต้องดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องมดลูกระบบสืบพันธุ์และเรื่องไต กระเพาะปัสสาวะหรือกระเพาะอาหาร ด้านความรักท่านที่เป็นโสดนี้ต้องระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามาหรือปัญหาความรักเข้ามา ท่านที่มีครอบครัวแล้ววันนี้อาจจะมีความขัดแย้งกัน ท่านที่เกิดราศีพฤษภเป็นวันที่คุณสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้สำเร็จลุล่วงดี และมีความสบายใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะตามใจซึ่งกันและกันดี ท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือมีความสบายใจเกี่ยวกับเรื่องคนรัก ท่านที่เกิดราศีเมถุน งานของคุณราบรื่นดีและคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตามใจซึ่งกันและกันดีมาก ท่านที่เป็นโสดช่วงนี้คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจและเป็นคนดี ท่านที่เกิดราศีกรกฎ วันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกสบายใจและโล่งอกโล่งใจดี ท่านใดที่ทำงานประจำวันนี้คุณจะได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นงานที่คุณถนัด ท่านใดที่ทำธุรกิจวันนี้คุณจะมีช่องทางในการทำมาหากินหรือมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติม และได้การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย หรือลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้เจอลูกค้าที่ดีมีกำลังในการซื้อมาก ท่านที่เกิดราศีสิงห์เป็นวันที่คุณรู้สึกโล่งอกโล่งใจและสบายใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง คุณจะทำอะไรคุณจะมีสติและปัญญามากขึ้น หรือมีความสงบนิ่งมากขึ้น และผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนคุณดีขึ้น เรื่องความรักสำหรับท่านที่เป็นโสด ช่วงนี้คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ต้องดูท่าทีกันไปก่อน ท่านที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ก็ให้การสนับสนุนกันดี ท่านที่เกิดราศีกัน วันนี้คุณจะคิดถึงเรื่องอนาคตมาก ว่าคุณจะลงทุนในสิ่งใด ๆ ก็ตาม ว่ามันจะคุ้มค่าหรือไม่ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ว วันนี้คุณจะมีความเป็นห่วงเป็นใยคู่ของคุณ และบางท่านก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมกันดี ท่านที่เป็นโสดวันนี้คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ท่านที่เกิดราศีตุลวันนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองจำนวนมาก หรือการซื้อของก็อาจจะได้ของแพงไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาหรือว่าผิดสเปคนั่นเองสำหรับด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ววันนี้ระวังความขัดแย้ง ท่านที่เป็นโสดวันนี้อาจจะได้เจอคนที่คุณไม่ชอบเข้ามา หรือจะวุ่นวายในเรื่องของความรักนั่นเอง ดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก วันนี้คุณจะมีความสุขใจและสบายใจดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ท่านที่ทำการงานเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จะมีช่องทางในการทำมาหากิน หรือช่องทางใหม่ๆในการหารายได้เพิ่มเติม การเงินเริ่มสะพัดดีค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะตามใจกันดีสำหรับท่านที่เป็นโสดช่วงนี้คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะรู้สึกแอบรักแอบชอบอยู่ ท่านที่เกิดราศีธนู วันนี้คุณจะมีความสุขใจและสบายใจดี โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายวันนี้คุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือยอดขายที่เยอะขึ้นเพิ่มขึ้น ด้านความรักเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก และท่านใดที่เป็นโสดก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจมาก ลักษณะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้าน